Watchdog ประธาน Watchdog ทำจนรวยมี รถเบนซ์รถอะไรก็เป็นความเท็จนะฮะก็เล่าให้ฟัง นะครับ เรื่องต่อไปก็มีข่าวในโซเชียลบอก Watchdog ถูกฟ้อง ต้องชดใช้เงิน5ล้านอะไรต่างๆแพ้3ศาลไม่มีเงินจ่ายตอนนี้ดอกเงินต้นดอกเบี้ย8ล้านอันนี้ก็เป็นข่าวเท็จ ผมถามเธอแล้วนะไม่ใช่ฮะ คดีดังกล่าวเป็นกรณีที่หมอคนหนึ่ง นะครับ นะฟ้องร้องนะครับนะเจ้าของหมาสองเจ้าของฟาร์มหมาสองรายที่พัทยา ฟ้องร้องเจ้าของฟาร์มหมาสองรายที่พัทยาแล้วก็ฟ้องร้องอาสาสมัคร คนหนึ่งของ Watchdog ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Watchdog Thailand นะครับ อาสาสมัครที่โดนฟ้องนั้นก็เป็นแค่อาสาสมัครพาคนไปแจ้งความ นะครับแล้วเชิญผู้สื่อข่าวมาแล้วก็ ฝ่ายที่เขาเสียหายเขาก็ฟ้องแพ่งและศาลจังหวัดพัทยาก็พิพากษา ให้ชดใช้เงินไม่ใช่5ล้านนะครับประมาณ3ล้าน เพราะฉะนั้นข่าวนั้นก็เป็นความเท็จอีกเช่นเคย นะถ้าคนที่แฉมาทางโซเชียลเนี่ยถ้าคิดว่าสิ่งที่พูดเป็นความจริงก็เอาคำพิพากษามาตีแผ่เลยนะครับ ประมาณ3ล้านก็คดีอยู่ในชั้นอุทธรณ์คดียังไม่ถึงที่สุดนะครับ แล้วก็8ล้าน10ล้านอะไรไม่จริงก็เป็นความเท็จหมดเลย นะครับนะฮะอันนี้ก็เรียนให้ทราบผมได้ดูคำพิพากษาเรียบร้อยแล้วก็ประมาณ3ล้านแล้วก็ Watchdog ไม่ได้โดนฟ้องนะเข้าใจผิดนะเจ้าของฟาร์มหมา2ฟาร์ม นะถ้าจำไม่ผิดนะที่ผมอ่านในคำพิพากษาน่าจะเป็นพันปอมหรือไงจำไม่ได้เอามาย้อมสงย้อมสี นะครับแล้วก็เจ้าของฟาร์มหมาแพ้เพราะไปแจ้งความหาว่าหมอคนนั้นทารุณกรรมสัตว์ นะครับส่วนอีกคนที่โดนฟ้องคือพาไปแจ้งความเป็นอาสาสมัครไม่ใช่ Watchdog ถูกฟ้องเพราะฉะนั้น ข่าวสารต่างๆที่ปรากฏทางโซเชียลจึงเป็นความเท็จทั้งสิ้น นะครับถ้าใครมีความจริงก็เอาหลักฐานมาแฉได้เลยนะฮะอันนี้ก็ผมได้เห็นคำพิพากษาแล้วไม่เป็นความจริงทางคุณกบแล้วก็ Watchdog ไม่ได้ถูกดำเนินคดีแต่อย่างใดเป็นความเท็จ นะครับประเด็นต่อไปเกี่ยวกับเรื่องที่กล่าวหาว่าคุณกบ Watchdog Thailand เก็บรับบริจาคจาก พี่เตี้ย นะหมายถึงเคสพี่เตี้ยมีการรับบริจาคไหม ถามคุณกบแล้วบอกไม่ได้มีการรับบริจาค ว่าพี่เตี้ยตายไปแล้วไม่รับบริจาค นะครับส่วนรายได้ของมูลนิธิเป็นมายังไงก็ว่ากันไปนะมีคนนำเงินมาช่วยเหลือมูลนิธิหรืออะไรต่างๆนั้นก็เป็นเรื่องของเขาเขาก็มีคณะกรรมการมีอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ทางคุณกบก็บอกว่าถ้าใครเห็นว่ามูลนิธิ Watchdog Thailand ได้เงินบริจาคจำนวนมากมีเงินเยอะแยะมากมายตามโซเชียลเป็นร้อยล้านพันล้านอะไรต่างๆเนี่ยคุณกบก็บอกว่าก็ให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับได้เลยนะครับแล้วผมก็สนับสนุนให้ดำเนินคดีกับ Watchdog ถ้า Watchdog มีการเอาเงินบริจาคไปแบ่งปันกัน นะครับเป็นมูลนิธิแล้วก็เอาเงินไปแบ่งกันปันกันเนี่ยก็ให้ดำเนินคดีอาญาไปแจ้งความได้เลยครับ แจ้งความที่เชียงใหม่ก็ได้ครับนะครับถ้ามูลนิธิ Watchdog เนี่ยนะมีการเอาเงินไปใช้เนี่ยก็ดำเนินคดีเลยผมคงไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับเงินบริจาคนะ ชัดเจนนะครับพี่น้องครับนะเพราะฉะนั้นก็ดำเนินคดีกับ Watchdog Thailand ได้เลยถ้าคิดว่าเขามีการคดโกงอะไรต่างๆนะเรื่องเตี้ยมชนี่ถามแล้วเขาไม่ได้รับบริจาคเรื่องเตี้ยมช นะครับ กรณีต่อไปมีการกล่าวหาว่าการดำเนินคดีกับคนที่ทำให้เตี้ยมชตายหรือพี่เตี้ยตายนั้นต้องเสียค่าใช้จ่ายในการจ้างทนายนั้นก็เป็นความเท็จอีกครับไม่เป็นความจริง นะครับ นะเป็นความเท็จทั้งสิ้นไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีแต่อย่างใดเลย นะครับนะแล้วผมเองมาช่วยนี่ก็ไม่ได้รับค่าจ้างค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้น นะครับพี่น้องเข้าใจนะ นะครับแล้วก็ไม่ใช่เอาเงิน อะไรตาอะไรต่างๆมาจ่ายอะไรกับผมนะไม่มีนะฮะ นะครับเข้าใจนะครับชัดเจนเพราะนั้นก็เป็นความเท็จ ไม่มีค่าใช้จ่ายมีอะไรต่างๆนะพนักงานสอบสวนท่านก็รวบรวมพยานหลักฐานไปวันนี้ไปพบกับท่านผู้กำกับ นะสภ.ช้างเผือกนะ นะครับที่พบ ซากสัตว์หรือซากของพี่เตี้ย นะครับแต่คดีเกิดก็เกิดในท้องที่สภ.ภูพิงถ้าผมจำชื่อผิดต้องกราบขออภัยด้วย เพราะฉะนั้นไม่มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีเพราะนั้นที่กล่าวหาว่าเสียค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีนั้นเป็นความเท็จทั้งสิ้นไม่มีครับ ไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆฮะ นะครับ นะ ไม่ได้มีอะไรต่างๆที่เสียค่าใช้จ่ายเลย วันนี้ผมก็ไปพบผู้กำกับแล้วก็รองผู้กำกับสอบสวนก็นิสัยดีมาก นะครับทางพี่แป๊ะ ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ลูกน้องติดต่อมาตลอดเวลากำกับดูแลคดีนี้อย่างดีเพราะว่าอยู่ในความสนใจของประชาชน นะรองโฆษกคุณแจ็คก็โทรมาตลอดเวลานะครับแล้วท่านผู้กำกับก็นิสัยดี นะครับตำรวจที่นี่กับ FC ทนายคลายทุกข์กับหมดทั้งโรงพักนะ <laughs> นะ ของผมเรียกขวัญใจตำรวจแล้วนะไม่ใช่ขวัญใจตำรวจนะผมนะไม่ใช่ขวัญใจนชนะ <laughs> นะครับเพราะนั้นตำรวจที่นี่นิสัยดี ผมมาผมก็ไม่ได้มาอบรมสั่งสอนอะไรตำรวจนะครับไม่มีคำแนะนำอะไรตำรวจทุกคนเก่งๆทั้งนั้นครับจบเนติบัณฑิตพนักงานสอบสวน รองผู้กำกับอะไรนิสัยดีหมดครับ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเจออาจารย์เดชาครับไม่มีครับ ไปที่ไหนเป็นปุ๋ยครับเจริญงอกงามไม่ใช่ไปแล้วเป็นยาฆ่าหญ้า <laughs> เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้ว่า พี่เตี้ยมช.ตายแล้วก็ Watchdog ให้ผมมาช่วยเนี่ยเป็นที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยผมเป็นที่ปรึกษากฎหมาย Watchdog มานานแล้ว ไม่ได้เงินอะไรทั้งสิ้นนะ ครับสบายใจนะ ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรต่างๆสบายใจได้ นะครับ นะแล้วผมเองก็ เขาเรียกอะไร มีเงินทองมีรายได้ของผมเพียงพอแล้วไม่ต้องมาโหนหมาโหนอะไรต่างๆ นะครับผมไม่ใช่ทาซานนะ <laughs> ที่จะไปโหนนั่นโหนนี่ส่วนใครเขาจะมาบอกว่าผมโหนอะไรต่างๆก็ไม่เป็นไรครับเอาที่สบายใจเลยครับ <coughs> ถ้าท่านบอกผมโหนหมาต่างๆไม่มีคนจ้างเดี๋ยวนี้ต้องมาโหนหมาก็สบายใจครับเพราะว่าเพจทนายคลายทุกข์เป็นเพจที่มีสาระ ให้ความรู้ทางกฎหมายกับประชาชนคงไม่มีเวลามานั่ง ทำเรื่องขยะอะไรต่างๆมาช่วยเหลือประชาชนอันนี้ก็มาช่วยเหลือหมานะครับ นะเพราะฉะนั้นไอ้ข้อกล่าวหาต่างๆไม่เป็นความจริง นะครับไม่เป็นความจริงผมไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเกี่ยวข้องอะไรกับมูลนิธิเลย นะครับไม่มีชื่อไม่มีอะไรนะก็เป็นงานมานะช่วยเหลือพี่เตี้ยมช.นะครับผมในฐานะคนรักสัตว์เพราะผมเลี้ยงหมาอยู่แล้ว ก็ทำยังไงก็แล้วแต่จะได้เอาคนที่กระทำความผิดตัวจริงมาลงโทษ ส่วนจะลงโทษก็หาทารุณกรรมสัตว์ลักทรัพย์ในเวลากลางคืนอะไรยังไงก็เป็นหน้าที่พนักงานสอบสวน ถ้าพยานหลักฐานไปถึงใครก็นะก็ถูกดำเนินคดี นะก่อนที่จะมาไลฟ์สดนี่เมื่อสักครู่นี้ก็ไปพบ บุคคลที่อ้างว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในตัวพี่เต้มานั่งคุยไปแล้วนะ คุยตั้งนาน ไปที่บ้านเขาแต่ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน นะครับเนื่องจากเป็นความลับของลูกความก็ไปคุยมาเรียบร้อยแล้ว บันทึกคลิปเคิร์ฟอะไรเรียบร้อยมานั่งคุยนะฮะเขาเป็นเจ้าของหมานะฮะพี่เตี้ยมช.เขาก็เล่าให้ฟังว่าเป็นลูกใครชื่อเดิมชื่ออะไร เป็นมายังไงอายุกี่ปีอะไรต่างๆทำไมไปอยู่มช.อยู่คณะไหน นะ แล้วก็ ชอบรับน้องชอบอะไรยังไงอะไรต่างชอบขึ้นมอไซค์อะไรไงต่าง พ่อแม่มันชื่ออะไรพี่น้องชื่ออะไรวันนี้ไปนั่งคุยหมดแล้ว ก็ขออนุญาตไม่พูดก็เป็นเรื่องที่จะไปให้พนักงานสอบสวนต่อไปก็ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ นะครับในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรนัด ทางผู้สื่อข่าวนะครับแล้วก็นัดทางผู้กำกับสภ.ภูพิงค์วันนี้ไปสภ.ช้างเผือกก็จะมีการไปแถลงข่าวไปกล่าวโทษไปอะไรนะครับไปแจ้งความเอาเจ้าของหมาไป นะครับเข้าใจ นะครับแล้วก็จะมีพวกไฮโซต่างๆหลายคน คนมีชื่อเสียงต่างๆก็จะมาร่วม นะครับน่าจะเป็นวันเสาร์อาจจะเป็น 10 โมงเช้าหรืออะไรก็ว่ากันไปนะฮะนี่ก็ กำหนดการคร่าวๆนะฮะเพราะฉะนั้นการมาช่วย พี่เตี้ยมช.ของผมนั้นก็คือว่าผมเป็นคนรักสัตว์ ผมไม่อยากให้มีใครก็แล้วแต่นะอยู่ดีๆก็ไปจับไปอุ้ม พี่เตี้ยมช.ออกมาหลังจากนั้น ก็ไปทำมันตาย นะอ้างว่าอยากจะพามันไปเที่ยว นะเป็นคนรักหมา นะถ้าสมมุติว่า คำให้การของผู้ต้องหาที่บอกว่ามันตกไปเองกระโดดไปเอง นะไม่ได้ฆ่ามัน มันก็เลยเกิดคำถามว่าในเมื่อ เราเป็นคนรักหมาเราพาหมาไปเที่ยว เราก็ต้องขับช้าๆ นะครับวันนี้หมาถ้าตกจากรถจักรยานยนต์ นะครับคุณก็ต้องพาไปหาหมอนะไม่ใช่ว่า พาไปทิ้งข้างทางเอาใบไม้กลบพฤติกรรมต่างๆนี้มันก็เป็นข้อสงสัยเป็นพิรุธ ที่พนักงานสอบสวนก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีกับคนที่กระทำความผิดต่อไปนะครับส่วนรายละเอียดในสำนวนก็ขออนุญาตไม่เปิดเผยนะฮะ เพราะว่า เป็นความลับในสำนวนนะครับผมก็จะพูดหลักการคร่าวๆนะโรงพักที่รับผิดชอบก็จะมี2โรงพักถ้าผมจำชื่อไม่ผิดก็สภ.ช้างเผือกกับสภ.ภูพิง นะช้างเผือกก็พบซาก นะโดยฝ่ายสืบสวนรองผู้กำกับฝ่ายสืบก็ FC ทนายคลายทุกข์ครับน่ารักทุกคนครับ พูดจาตรงไปตรงมาผู้กำกับก็น่ารักนะเพิ่งย้ายมาไม่นานนะครับ ไม่ต้องเอ่ยชื่อท่านกันแล้วกันนะท่านอายุแค่41 ปีอนุนะ อนาคตอีกยาวไกลนะสภ.ช้างเผือกก็เป็นสภ.ที่ นะเป็นท้องที่ที่ดีที่สุด นะมีแต่ อะไรโรงแรมบ้านคนใหญ่คนโตเยอะ นะถ้าพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็ที่นี่ก็ถือว่า เป็นสภ.ประเภทไฮโซ นะครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้นการมาช่วยเหลือหมาก็ช่วยในใจบริสุทธิ์ นะไม่จำเป็นต้องโหนหมานะครับ นะแต่เรื่องนี้อยู่ในความสนใจของประชาชนคนรักหมาเยอะ นะครับคนรักหมาจำนวนมากเพราะฉะนั้นใครจะด่าหมาด่าอะไรก็ต้องคิดนานๆ นะครับส่วนการจะด่าวอทด็อกอะไรก็ต้องมีหลักฐานหน่อยว่าทำผิดอะไร ถ้าเขารับบริจาคแล้วโกงเงินประชาชน นะทำมาหากินสกปรก นะ นะครับก็ดำเนินคดีอาญาไปร้องเรียนให้ตรวจสอบได้มูลนิธิมันมีหน่วยงานที่รับผิดชอบถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นกรมการปกครองก็ไปร้องเขาดำเนินคดีอาญาไป นะติดคุกติดตารางไป ฟอกเงินอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้กราบเรียนเพราะฉะนั้นก็ฝากโซเชียลว่า ใจเป็นกลาง นะใจเป็นกลางแต่ผมก็ไม่ได้ยืนยันนะครับว่า Watchdog Thailand เนี่ยเขาจะดีหรือไม่ดียังไงแต่ว่า เขาก็ช่วยหมาแค่นั้น นะครับนะส่วนใครจะคิดว่ามีการโอนเงินมีผลประโยชน์มีเงินบริจาคอะไรถ้าคิดว่าอะไรไม่ชอบมาพากลเนี่ยคุณก็ไปร้องที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นะครับไปร้องได้ครับศูนย์ดำรงธรรมอะไรต่างๆได้เลยเต็มที่เลยนะฮะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะแล้วผมเองก็มีหน้าที่มาช่วยแล้วก็พรุ่งนี้เช้าผมเดินทางไปลำปาง ก็ไปพบประธานของมูลนิธิเพื่อนช้างถ้าจำชื่อผิดขอโทษ คุณเล็ก อันนี้ก็เป็น พวกมูลนิธิทางด้านการกุศลช่วยช้างช่วยหมาหมา800ตัวนะครับ ก็จะไปดูงานแล้วก็ไป นั่งคุยกับเขา นะครับเรื่องหมาเรื่องช้างเรื่องอะไรต่างๆนะฮะ นะครับนะก็เป็นมูลนิธิที่ก็ดูแลทั้งช้าง ทั้งหมาทั้งอะไรต่างๆนะครับก็ดีครับ นะมาภาคเหนือก็มาอยู่สัก 3-4 วันก็ไปช่วยเขา นะก็ไปดูมูลนิธิต่างๆนะแต่ผมไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรไม่ได้ค่าตัวอะไร นะครับเพราะนั้นไอ้พวกที่ ใส่ร้ายป้ายสีอะไรก็ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างถ้าสิ่งที่คุณพูดเป็นความเท็จมันก็จบไม่มีอะไร นะครับนะ ฮะผมกับประธานวอชด็อก ถามว่ารู้จักกันมานานก็พอสมควรไม่มีอะไรแต่ผมไม่ได้มีผลประโยชน์ นะใครจะบอกว่าผมมาหากินกับหมาหรืออะไรต่างๆคุณเอาหลักฐานมานะ อย่าไปพูดเลื่อนลอยสมัยนี้ไอ้เพจ dark เพจอะไรต่างๆเนี่ยมันจะหมดราคาทันทีเลยถ้าพูดเรื่องเท็จ นะที่พูดนี่ไม่ได้หมายถึงเพจไหนนะ อะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยมันจะหมดราคานะโซเชียลมันเปลี่ยนไปแล้ว เพจบางเพจมีคนตามตั้ง 2-3 ล้านยังไม่มีคนดูเลยนะจะเป็นเพจร้างทันที เพราะฉะนั้น ถ้านำเสนอเรื่องจริงมันก็จะอยู่ได้นานสมัยก่อนเพจ dark ๆเนี่ยดังๆมีคนตามเยอะๆเนี่ย นะมันก็ยังมีคนตามแต่สมัยปัจจุบันเนี่ยมันจะเหลือแต่คนตามแต่คนดู active ไม่ค่อยมี นะเพราะฉะนั้นใครจะทำเพจ dark เพจอะไรขึ้นมาเนี่ย จะใส่ร้ายคนนั้นคนนี้โดยปราศจากพยานหลักฐานเนี่ยมันจะฟังไม่ขึ้น นะมันจะเสื่อมเองเหมือนผมเนี่ยเพจทนายคลายทุกข์เนี่ยเสนอแต่ความจริงไม่มีความเท็จ อะไรที่ใครใส่ร้ายเราก็จะมาบอกเลยว่าความจริงเป็นอย่างไรเราไม่มีความเท็จ นะทนายคลายทุกข์ไม่ได้รับบริจาค นะ นะฮะไม่ได้ขายเสื้อขายพระอะไรต่างๆไม่ได้มีผลประโยชน์อะไร นะครับเพราะฉะนั้นเราอยู่ได้เพราะอะไรเรามีความรู้มีอะไร เราก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นชีวิตเราก็จะอยู่สบายนะฮะอันนี้ก็เรียนให้ทราบนะก็ นะครับวันเสาร์ก็จะไปแจ้งความ นะครับนะดำเนินการต่างๆส่วนใครไม่ชอบ Watchdog ก็แล้วแต่บางคนก็บอกว่า Watchdog นั้น นะแต่งเรื่องแต่งนิยายก็แล้วแต่ท่าน ตามสบาย ท่านจะพูดอะไรก็แล้วแต่เรื่องท่าน นะแล้วก็สิ่งที่ท่าน คิดว่า Watchdog Thailand แต่งนิยายหลอกลวงประชาชนเพื่อรับเงินบริจาค นะถ้าท่านมีหลักฐานเนี่ยผมอยากให้ดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะว่าถ้าเกิด Watchdog Thailand เนี่ยนะ แต่งนิยายหลอกลวงประชาชน อะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วก็ได้เงินได้ทองไปเนี่ยเป็นการฉ้อโกงประชาชนนะถ้าสมมุติเป็นเรื่องจริง นะครับท่านก็ไปแจ้งความที่ช้างเผือกก็ได้ แม่ริมก็ได้อะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายท่านแจ้งความได้เลย นะครับถ้าท่านคิดว่า Watchdog Thailand แต่งเรื่องขึ้นมานะ พี่เตี้ยถูกฆ่าตายอะไรต่ออะไรคิดว่าเป็นความเท็จ นะWatchdog Thailand ก็จะมีความผิดฐานนำข้อมูลเท็จ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็ผิดพรบคอมคุก5 ปีฉ้อโกงประชาชน รับบริจาคดำเนินคดีเลยครับ คือผมอยากให้ดำเนินคดีเลยถ้าสมมุติว่าเขาทำผิดจริงก็ดำเนินคดีไป นะเพราะผมเองก็คงจะไม่มาเป็น ทนายสายโจร นะครับคงไม่เป็นทนายสายโจรทนายอะไรที่มันชั่วๆเร็วๆพายเรือให้โจรไม่มีนะครับสบายใจได้ นะผมมีชื่อเสียงบารมีของผม มากพอสมควรก็กราบเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบถ้าคิดว่าสิ่งที่ Watchdog Thailand เนี่ยมาเล่าเรื่องแต่งเรื่องแต่งนิยายหากินกับหมารับบริจาคท่านไปแจ้งความดำเนินคดีพรบคอม ทำได้เลยครับ ท่านอยู่กรุงเทพท่านไปแจ้งปทจะอยู่ต่างจังหวัดไปแจ้งครับ ไปดำเนินคดีได้เลยถ้าคิดว่าเป็นเท็จท่านอย่าไปเที่ยวพูดอะไรไปเรื่อยๆใส่ร้ายเข้าไปโดยไม่ดำเนินคดีเนี่ยแสดงแบบนี้เขาเรียกว่าตีกิน นะฝากทุกเพจนะครับไม่ว่าเพจดาร์กเพจใหญ่เพจเล็กเนี่ย แจ้งความดำเนินคดีเลย ไปแจ้งความดำเนินคดีเลยผมชี้ช่องให้เลยครับ นะพรบคอมแจ้งความ นะอย่าไปตีกิน นะผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วถ้า Watchdog มีพฤติกรรมหลอกลวงประชาชนนะ เอาพี่เตี้ยมช.มารับบริจาคนะผมไม่เอาครับไม่ยุ่งนะ เต็มที่เลยครับ นะผมไม่ได้มีผลประโยชน์แล้วก็อย่างผมก็มีฐานะทางการเงินแล้วทรัพย์สินเงินทองก็พอสมควรหนี้สินก็ไม่มีไม่จำเป็นจะต้องไป ทำมาหากินอะไรกับหมานะครับเพราะผมเป็นคนรักหมาพรุ่งนี้ก็ไปรักช้างไปพบนะประธานมูลนิธิช้างที่ลำปางก็เป็นคนดังพี่เล็กใครๆก็รู้จัก นะครับนะฮะ ก็จะไปดูเรื่องช้างเรื่องหมา800ตัวอะไรต่างๆนะเดี๋ยวเห็นบอกว่ามีพวกกระต่ายด้วย ที่เขาทดลองทางการแพทย์เสร็จแล้วฉีดยาฉีดอะไรแล้วมันต้องตายต้องฆ่าทิ้งเนี่ยก็มาอยู่ที่นี่ตั้งเยอะกระต่ายหมาคนมาปล่อยไว้ตั้งเยอะ 700-800 ตัวน้ำท่วมช้างอีกตั้งเยอะแยะเราก็ไปดูฮะ นะก็ฝากนะครับใครจะด่า Watchdog Thailand อะไรต่างๆเนี่ย นะ ก็ด่าเต็มที่เขาคงไม่ว่าอะไรแต่ช่วยเอาพยานหลักฐานมาหน่อยแล้วที่บอกว่าเขาโดนฟ้องศาลฎีกาอะไรเนี่ยเป็นความเท็จไม่มี Watchdog Thailand ไม่ได้โดนฟ้อง นะคำพิพากษาเขาให้ผมดูแล้ว ถ้าคุณคิดว่า Watchdog Thailand เป็นหนี้8 ล้านเอาเงินบริจาคไปจ่ายอะไรค่าเสียหายอะไรที่พัทยาเนี่ยก็เป็นเรื่องโกหกครับ เพจของคุณมันก็จะแย่ไปเรื่อยๆเพราะมีแต่เรื่องความเท็จเนี่ย มันมีแต่เรื่องความเท็จสังเกตเพจพวกนี้ มันจะเป็นเพจล้างไปเรื่อยๆจะไม่มีคนตามเพราะนำเสนอแต่ข้อมูลเท็จ นะครับไม่มีนะครับ Watchdog เขาไม่ได้โดนฟ้อง เข้าใจนะครับนะ อย่าไปใส่ร้ายอะไรต่างไปเอาพยานหลักฐานมานะครับการดำเนินคดีเขาไม่ยากเลยแค่ข้อมูลเท็จแต่งเรื่องนิยายพี่เตี้ยมชเลยเอาหลักฐานมาเลยแล้วไปแจ้งความผมแนะนำเลย หรือไม่ก็ไม่กล้าเดี๋ยวผมพาไปแจ้งความเลยปท.ก็ได้พาไปหาโฆษกปท.เลยพันตำรวจเอก ศิริวัฒน์ดีพอ นะหรือว่ารองอ้อ หรือจะไปแจ้งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติผมพาไปพบพี่แป๊ะเลยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าใจนะครับ ชัดเจนนะแต่ผมไม่ได้รับรองนะว่า Watchdog Thailand จะดีหรือไม่ดีแต่บอกว่าถ้าคุณคิดว่าเขาแต่งนิยาย นะแล้วก็โหนหมารับบริจาค พี่เตี้ยมช คุณต้องแจ้งความถ้าคุณคิดว่าเป็นอย่างนั้น นะคุณอย่าไปเที่ยวโพสต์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 ไปแล้วให้คนไปด่าเขาอย่างนี้ไม่เอาต้องแจ้งความเลยเอาทนายดังๆก็ได้ครับ ก็มีทนายคนหนึ่งไปโหนอยู่ในเพจนึง นะครับให้คนนั้นน่ะที่ออกทีวีบ่อยนะพาไปแจ้งความเลย พาไปเลยครับถ้าคุณคิดว่า Watchdog Thailand แต่งเรื่องโหนหมารับบริจาค คดีพี่เตี้ยมชก็ไปแจ้งความมันมีอยู่แล้วทนายดังไปโหนอยู่ในเพจนึง นะ นะไปเพจใครเพจแหม่มโพธิ์ดำอะนะครับเอ่ยชื่อได้ก็ได้ทนายนกหัวขวานไปแจ้งความครับ นะพาไปแจ้งความเลยถ้าคิดว่า Watchdog Thailand เนี่ยนะครับ แต่งนิยายหลอกลวงนะคดี พี่เตี้ยมชรับเงินบริจาคร่ำรวยพาไปแจ้งความ เพราะผิดพรบคอมอยู่แล้ว5 ปี ไม่จำเป็นต้อง โอนเงินบริจาคแค่แสดงข้อความเท็จก็ผิดแล้ว นะครับเข้าใจนะฮะนะครับแล้วก็ไอ้คดีที่พัทยาเนี่ย Watchdog เขาไม่ได้โดนฟ้อง คำพิพากษาผมดูแล้วเลขคดีอะไรมีหมดอย่าไปปั่นข่าวเท็จ เข้าใจนะครับเอากันแบบตรงไปตรงมาถ้าอะไรมันบิดเบือนเนี่ยความน่าเชื่อถือของเพจคุณมันก็จะลดลงลดลงไปเรื่อยจะไม่มีใครดูหรอกก็เหลือแต่พวกคุณเนี่ย นะทนายคลายทุกข์นี่ของจริงก็ไม่มีอะไรเรื่องเท็จ ผมเป็นคนตรงไปตรงมาคุณถามผู้กำกับวันนี้เนี่ยผมคุยนะ พยานหลักฐานถึงใครก็ตามนั้นพยานหลักฐานไม่ถึงก็คือไม่ถึง เข้าใจไหมเราตรงไปตรงมานะเพจทนายคลายทุกข์มันคนดูเยอะขึ้นเยอะขึ้น เข้าใจไหมครับ อันนี้ก็ฝากไว้ นะเกิดเป็นคนอย่าไปเที่ยวไปใส่ลงใส่ร้ายเขา นะของผมเนี่ยเวลาผมจะด่าใครเนี่ยคนดีคนเลวเนี่ยผมต้องดูหนึ่งนะมีหลักฐานไหมศาลออกหมายจับยังตำรวจสั่งฟ้องไหม มีพยานหลักฐานไหมผมถึงพูด คนที่ผมด่าเนี่ยมันต้องแบบเลวทั้งนั้นที่ผมพูดถึงไม่มีคนไหนดี ศาลออกหมายจับตำรวจสั่งฟ้องมีพยานหลักฐาน ทั้งนั้นนะครับผมถึงด่าครับ นะว่าดอกไทยแลนด์ก็เหมือนกัน ถ้ามันเลวผมก็ถอนตัวไม่มายุ่งเพราะผมมาช่วยหมาไม่ได้มาช่วยวอดดอก นะครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวเต็มโรงพักเลยเยอะแยะมากมายแทบจะทุกสำนัก นะเป็นผู้สื่อข่าวท้องถิ่นนี่เต็มหมดเป็น stringer เป็นอะไรต่าง stringer ก็คือผู้สื่อข่าวที่เขาอยู่ในต่างจังหวัด ได้ข่าวมาแล้วก็ไปขายทุกสำนักตรงไปตรงมาครับ ตั้งเพจขึ้นมา ยิ่งเพจใหญ่ปุ๊บเนี่ยข้อมูลต้องจริงนะ ไม่ใช่เพจใหญ่ๆคนตามเป็นล้านแต่นำเสนอข้อมูลเท็จอันนี้กระจอกเลย ผมบอกเลยไม่นานก็ไม่มีคนดู นะครับต้องเอาจริงๆจังๆ เอาเรื่องจริง อะไรเรื่องจริงก็ว่ากันมานะครับ นะแล้วกรณีวอตดอกเนี่ยถ้าเขาเป็นเท็จนะหากินกับเตี้ยมชนะคุณแจ้งความจับเลย นะเอาจริงๆเลยไม่ใช่ไปด่าเขา นะ เพราะนั้นเพจดาร์กทั้งหลายระวังนะครับ เสนอเรื่องจริง ถ้าคุณคิดว่าเขาหากินกับเงินบริจาค มีการโอนเงินมีอะไรต่างๆเขาร่ำรวยมหาศาลเนี่ยคุณมีหลักฐานคุณแจ้งความรถเบนซ์ไม่ใช่ของเขา ของคุณสุขจำวันนี้ผมก็นั่งรถเบนซ์เพราะนั้นอย่าไปบอกว่าเป็นของคุณกบไม่ใช่ นะครับเอาเรื่องจริงทุกอย่าง พูดเรื่องจริง นะครับเข้าใจนะวันนี้ก็มาคุยเรื่องหมาเนี่ย นะก็เล่าให้พี่น้องฟังนะมากันสะดึกหน่อย นะครับก็ฝากด้วยถ้าเห็นว่าสิ่งที่อาจารย์พูดจริงก็ช่วยกันแชร์แชร์แชร์ไป นะครับอย่าไปใส่ร้าย นะไม่มีความจริงเลยทุกอย่าง ไปตัดต่อภาพไปอะไรอะไรใส่ร้ายเขาไม่ได้แล้ว ความน่าเชื่อถือก็จะแย่แย่เป็นไอ้ประเภทเพจโจรเพจโกหกตอแหลนะถ้าคุณคิดว่าระดับบอสดอกนี่คดโกงนะแจ้งความจับเลย นะครับเข้าใจนะ ก็เนี่ยได้เวลาพอสมควรแล้ววันนี้ก็คงจะคุยกันเรื่องเดียวมั้งเดี๋ยวดูคอมเมนต์นิดหน่อยนะนิดหน่อยพอ นะครับ นะครับของผมตรงไปตรงมานะครับนะสบายใจได้เลยนะครับไม่มีนะครับพายเรือให้โจร ไม่มี นะถ้าคิดว่าอะไรเป็นเรื่องแหกตาหาเงินบริจาคอะไรผมไม่เอาไม่เคยรับบริจาค ผมก็เป็นคนมีชื่อเสียงถ้าจะรับบริจาคก็รับได้แต่ผมไม่ทำนะแล้วก็ไปเห็นด้วยถ้าจะมาโหนหมาเตี้ยอะไรเนี่ยแล้วรับบริจาคไม่มี นะครับเข้าใจนะ อะไรที่เป็นความเท็จเอาเงินได้จากการบริจาคมาแบ่งกันมาซื้อรถซื้อบ้านอะไรเนี่ย ถ้ามันเป็นความจริงดำเนินคดีผมถามแล้วไม่ใช่แล้วรถวันนี้ผมก็เห็นแล้วผมนั่งอยู่ไม่ใช่รถเขา ชัดเจนนะครับ คืนนี้ก็คงแค่นี้นะ เดี๋ยวอาจารย์ก็นั่ง คุยกับพรรคพวกสักพักเดี๋ยวก็นอนพรุ่งนี้ก็ไปนู่นอะไรปางชงปางช้าง เรามีอะไรคืบหน้าเรื่องการช่วยเหลือช้างช่วยเหลือหมาอาจารย์ก็ว่ามาก็อยู่เชียงใหม่จนถึง วันเสาร์ก็มี FC มารอเยอะวันนี้นะทั้งตำรวจเนี่ยโอ้โหตำรวจแทบจะทั้งโรงพัก แล้วก็ประชาชนก็มารอถ่ายรูปบ้างทันบ้างไม่ทันบ้าง นะครับก็ขอบพระคุณพี่น้องที่อยู่เชียงใหม่ที่รักผมมากพรุ่งนี้ผมไป นะครับ ไปลำปาง นะครับไปลำปางแต่ก็อยู่เชียงใหม่ถึงวันเสาร์ นะวันเสาร์นี่ก็ต้องไปแจ้งความก็สภ.ภูพิงค์ นะครับนะ นะครับก็ขอบพระคุณมากติดตามช่วยกันแชร์นะ Facebook กดติดตามกดชื่นชอบกด See First YouTube กด Subscribe กดกระดิ่ง นะครับนะขอบคุณครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ มันดึกแล้วนะครับนะฮะ ก็คุยเรื่องหมาวันนี้